Giờ nu nó nè trở mua khón trai nhá hảo nè lu nâng nè trần trai hải tiền nè giờ ô lý trả là muaของออนไลน์เน่เจินชายหายเตียเน่ยอโอลิจากเกาะเน่เที่ยวมัวปังสื่อเตามัวของรงอยู่เจินชายจะอยู่อัวชีเตาหลอมลงคอคิวิโลนอนเน่อยู่เป้าหายเตีย เน่ยอโอลิจาละยาตอนเด กูโยเคียเจ้าเน่ยอเจ้าสอนนอซอกเกนชายซอกเกนบัวนูซอกเกนชายซอกเกว่ามึงละยาตอนเดย่อยอยู่ว่าเตาเลออยู่ยอว่ามึงละยาตอนเดซีนูนอละต่อจีซ้อนชายอีหยาและจีนสีเลอยูนยอนจงหายเตียอยู่ย่ออีตุตีนังมัวปังสือชับเลอยูนจอนจงหายเตียอยู่ย่อตุนังมัวหงชับเลออยู่ละอยู่ยาเฮาล้นเดียเตนอยุงกาเตยะรรงร่อนใจอยู่รอวิลินดาวซอกเกนชายย่ออีซอกเกอวเตาเปมลัวนูไลย่ออีซอกเกอวเตาเปสำเร็จเตาชัวยาวิลินดาวจีนูนอเลอต่อลังตื้อเจอมัวซอกเกนชายเน่หลอนหนอกูคอคีโลนอเลอเน่ยัวเป้าหายเตียเน่ชินชายสีเลอ ยานูนอเน่หนอกูขอคีโลนอเลอเนื้อม้วนนุ่งตีเจ้าเน่เทียเจ้าเสียเทีย ป้ามอกดไลค์กดแชร์กับน้ำเตาเติบหมูกูอยู่หลอกเทียเต้นเชียหลู่ระรงจะจังจังยอดเราเสานอ กูอ้วนเน่เจ้า กูยอปานีเนี่ยวะลี อวดเจ้านันเตา